เริ่มมันต่อครับ
เดียว รีบรีบเลยมั้ง
เราอะไรนะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนกหวีดเป่าครับหยุดทั้งคณะเลย
ใช่ครับ
ผมผมน่ะผมผมว่าน่าจะเป็นซับปัญญาครับโรงเรียนข้างๆ
ผมว่าน่าเป็น น่าจะเป็นโรงเรียนอื่นครับ
ใช่ครับ
ไม่น่าใช่โรงเรียนผม
เดินเดินมาวันเดียวกันครับวันนี้ก็วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่เท่าไหร่ครับ
วัน
ที่สิบครับเออวันศุกร์ที่สิบใช่ไหมวะ เดือนอะไรวะ
ใช่ใช่เดือนเดือนกุมภา
เดือนเดือนกุมภาพศหกศูนย์นะครับ
เออ มึงจะพูดไปเพื่ออะไร ถามจริง
ไม่ทราบไม่ทราบเฮ้ยอย่าอย่า
เราเดินทางมาผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่
สถานการณ์เริ่มตึงเครียด
เอฟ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 
เชื่อไหมวะ บอยดี
ไอวีวีเอฟเฮ้ยกูหน่อย
วี วี เอฟ Wave คุงล้อเล่น
เอ้ยคนหลักสัตว์
โอ้แม่งพี่เวฟตัวเตี้ยชิบหายเลยเฮ้ยจะป้ายว่ะ
พี่เวฟไม่น่าใช่อย่างนี้
โอ้โหพี่เวฟนักเลงว่ะ
เฮ้ยใช่ป้ายปะ เอ้ยเจอแล้ว
พี่ตา
เจอแล้ว
ได้เจอหมา
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เจอหมาว่ะ
ไอ้เหี้ยหลี
เฮ้ยหมา
ไอ้เฮียลี
ไม่พอมาไม่พอไม่พอ เฮ้ย
เฮ้ยครูครับหมา
เอ้าหมามันกลัวเรานี่หว่า
เย้
เอ๊ะหมากลัวเรา
เอาเป็นว่าเรากำลังจะเข้าฐานครับตัดไปก่อนละ